สารจากเยซู เรื่องนี่คือช่วงเวลาพิเศษ ฉันคือเยซูอา ฉันอยู่ที่นี่เพื่ออยู่กับคุณในเวลานี้ ในช่วงเวลาอันน่าจดจำนี้ ในช่วงเวลาแห่งการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นี้ การฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ที่ซึ่งทุกสิ่งในตอนนี้กำลังเริ่มประสานเข้าด้วยกัน เริ่มประสานเข้าด้วยกัน เพราะเวลานี้คือเวลาที่คุณรอคอยมานาน นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษ ช่วงเวลาพิเศษในฤดูใบไม้ผลิของคุณที่เริ่มชีวิตเริ่มต้นสร้างใหม่อีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับการต่ออายุชีวิต เพราะคุณไม่มีวันตาย ไม่เคยมีมาก่อน นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพลวงตา ส่วนหนึ่งของการเขียนโปรแกรมความตายไม่มีอยู่จริง เพราะชีวิตไม่มีวันสิ้น นั่นคือสิ่งที่ฉันมาที่นี่ เพื่อแสดงเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน ว่าชีวิตนั้นไม่มีวันสิ้นสุด แม้ว่าศาสนาต่างๆของคุณ ศาสนาต่างๆของคุณที่สอนการเขียนโปรแกรมแห่งความตายขึ้นมา ในความเป็นจริงไม่มีความตาย แม้แต่ฉันก็ไม่ได้ตายบนไม้กางเขนนั้น ฉันอาศัยอยู่ ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่ามีชีวิตนิรันดร์ เป็นผู้ที่จะควบคุมและอำนาจที่เปลี่ยนแปลงข้อความ เปลี่ยนข้อความที่ฉันตายบนไม้กางเขนด้วยความทุกข์ทรมาน นั่นยังห่างไกลความจริง เพราะความจริงคือความรักและแสงสว่าง และฉันจะมีความทุกข์ความเจ็บปวดและความโศกเศร้าอยู่รอบตัวฉันได้อย่างไร ในเมื่อตอนนั้นไม่มีอะไรนอกจากความรัก พระคริสต์อยู่ภายในตัวฉัน ลองคิดดูสิ และลองคิดดูว่าตลอดชีวิตของคุณบนโลกใบนี้จะไม่มีวันตายอย่างแท้จริง แม้แต่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ส่งต่อไปสู่ชีวิตใหม่ การดำรงอยู่ใหม่ การเปลี่ยนแปลง ถ้าเธอต้องการ เพราะแท้จริงแล้วชีวิตนั้นมีความเป็นนิรันดร์ และเราเป็นอยู่ ตัวตนที่แท้จริงของเราคือจิตวิญญาณ เราเป็นทางนั้น เราเป็นความจริง เป็นชีวิต หรือเป็นความสว่าง ให้เชื่อมั่นในสิ่งนั้น วางใจว่าเรามีอยู่ในตัวคุณ วางใจในพระเจ้าผู้เป็นบิดาที่มาภายในตัวคุณ ตัวตนของพระเจ้าที่สูงกว่าของคุณ การเชื่อมต่อที่คุณมีกับพระเจ้าที่สูงกว่าของคุณ ต่อพระบิดาของคุณ ดังที่เรากล่าวไว้ว่า เรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน และฉันจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาของฉันได้อย่างไร และคุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับคุณ กับพระเจ้าที่สูงกว่าของคุณงั้นหรอ เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง และเป็นหนึ่งเดียวกัน เรากำลังแสดงหนทาง แสดงเส้นทางให้กับทุกคนที่ต้องการค้นหาเส้นทางของพวกเขา แสงสว่างจะสว่างขึ้นต่อหน้าพวกเขา เพราะคุณคือแสงสว่างนั้น คุณคือผู้อาบน้ำแบบเว เช่นเดียวกับที่ฉันเป็นคนอาบน้ำแบบเว และใช่ ฉันเคยเป็น System Buster หรือระบบมือปราบ เหมือนกัน เพราะฉันได้ทำลายระบบนั้นอย่างเปิดเผย และในหลาย ๆ ทางฉันก็ทำสำเร็จ เช่นเดียวกับคุณในเวลานี้ ที่กำลังก้าวไปข้างหน้า เรากำลังทำเช่นเดียวกัน คุณกำลังแสดงวิธีทางข้างหน้าคือแสงสว่าง ทางข้างหน้าคือความรัก ทางข้างหน้าคือความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และใช่การเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ใช่การตายและการฟื้นคืนชีพ แต่เป็นการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อย่างแท้จริง ขึ้นไปอยู่สู่อาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่สูงกว่าที่คุณมาที่นี่เพื่อแสดง และแสดงว่าคุณเป็น เช่นเคยเพื่อนเอ๋ย จงวางใจในตัวเองที่จะก้าวผ่านกระบวนการภาพลวงตาที่ต่อเนื่องนี้ และเดินหน้าต่อไปจนจบ เพื่อดูว่ามันพังทลายลงทุกหนทุกแห่ง บ้านของบัตรล้มเหลว เพราะมันพังจริงๆ เหมือนคลื่นซัดเข้ามาหาฝั่ง บ้านของซ่องสุม หรือกองกำลังมืดกำลังพังทลายลง ฉันคือเยซูอา และตอนนี้ฉันฝากคุณไว้ในความสุขสงบ ความรัก และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่รู้ว่าฉันอยู่กับคุณเสมอ ฉันในฐานะพระคริสต์มีแต่สติสัมปชัญญะและความสำนึกในพระคริสต์อยู่ในตัวคุณทุกคน หากคุณเพียงแต่ยอมให้มันสำแดงออกมา ผ่านเจมส์แมคคอนเนล โดย Boos Day